เที่ยวเฉิงตูฉบับเที่ยวในเมือง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งสุดฮิตสุดเก๋ของวัยรุ่นเฉิงตูพิกัดสุดฮิตต่างๆที่ห้ามพลาดในเฉิงตูทริปเฉิงตูครั้งนี้
และ ทริป
FeiFeay ก็มากับ Quality Express ค่ะ พูดถึงเฉิงตูก็ต้องนึกถึงหมีแพนด้าถึงเฉิงตูเราก็ต้องไปดูหมีแพนด้าของจริง
ค่ะ มา
เราก็เลยจะมาเริ่มกันที่ศูนย์อนุรักษ์และเพาะพันธุ์หมีแพนด้าเฉิงตูกันค่ะ
จริง ครั้งแรกของเฟยที่ได้เจอแพนด้าตัวเป็นๆน่ารักมาก
และเราก็แวะมาหาน้องแพนด้าแดงต่อตัวจริงน่ารักมากทุกคนที่แหล่งช้อปปิ้งสุดฮิตใจกลางเมือง
มาต่อกัน
ไอ เอฟ เอส Mall ที่มีน้องแพนด้ายักษ์ปีนตึกแบบนี้ค่ะบริเวณรอบๆนะคะ
บริเวณ
ก็จะมีแหล่งช็อปอีกมากมายที่นี่เนี่ยสายช็อปเดินกันให้สะใจไปเลยค่ะทั้งวัน
และท่าน
ถ้าเดินข้ามถนนไปอีกนิดนะคะ เราก็จะพบกับวัดต้าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
เป็นหรือ
และมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง พันหกร้อยคนก็มักมาขอพรเรื่องอำนาจบารมีความเมตตาและโชคลาภนะคะ
ผู้ปี
เขาว่ากันว่ามาที่นี่แล้วอย่าลืมไปลูบคำว่าฝูนะคะ ซึ่งหมายถึงโชคดีมีสุขนั่นเองค่ะต่อมานะคะ
พิกัด
ตรงเจียวจี้เรียกได้ว่าเป็นย่านสุดฮิตของวัยรุ่นเฉิงร้านชิคๆร้านฮิตร้านเก๋นะคะ
ร้านตู
อยู่ที่นี่จะเห็นว่าที่นี่มี
หมด
feeling ชิคๆเก๋ๆวินเทจนะคะ เพราะว่าเคยเป็นโรงงานเก่ามาก่อน ที่นี่เนี่ยถูกใจ Gen Z สุดๆ ถ่ายรูปได้แทบทุกมุมเขาก็มีร้านอาหารชื่อดังนะคะ
ที่นี่
ที่จะได้ชมโชว์การแสดงแบบสมัยราชวงศ์อะไรแบบนี้สวยงามมาก art museum ที่จัดแสดงงานศิลปะสารคดีแบบล้ำๆ
และ
ฉากจำลองสามมิติที่สวยสายประวัติศาสตร์นวนิยายจีนห้ามพลาดความฝันในหอแดงเขาก็จะมีการนำเสนอที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ไทซึ่ง ของโลเมิง
แล้วก็มีเกมลูกเล่นต่างๆให้ชมในธีมความฝันในหอแดง ยังมีแหล่งช็อปและกิจกรรมอีกมากมายในย่านนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ถนนคนเดินควานจ่าย
ที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องมาเช็คอินในเมืองเฉิงตู
มีของกินของฝากของสวยๆน่ารักน่าสนใจเยอะแยะเลยค่ะ ที่เฟยชอบคือเขา mix ความเก๋ความทันสมัยของแหล่งช้อปปิ้งแบบเนี้ยเข้ากับความโบราณสไตล์ได้เก๋มากพูดถึงถนนคนเดินโบราณแบบนี้นะคะ
ถ้า
ก็ยังมีอีกที่นั่นก็คือถนนคนเดินโบราณจินลี่ค่ะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีของหลากหลายให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะที่นี่แอบมีความพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
พ่อค้า
ปึ้ง professional มากนะคะ มีภาษาไทยให้เราอ่านด้วยเลิศสุดๆกันตลาดและที่เปิดประสบการณ์เฟยที่สุดนั่นก็คือเขามีร้านแคะหูเยอะมากค่ะทุกคน
เวอร์
ใช่แล้วค่ะและเขาก็ทำดีเป็นมืออาชีพมากนะคะทุกคนนี่ค่ะเจฟ้าเพจจีนดีออกของเราก็ได้ลองเปิดประสบการณ์แคะหูครั้งนี้ค่ะเจฟ้าบอกว่าปลื้มประทับใจค่ะและช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ห้ามพลาดชมแสงสวยๆความอลังการของน้ำพุไม้ไผ่ที่ลานห้างสรรพสินค้า
แค่หูค่ะ ค่ะ
เอส เค พี เฉิงตูสวยงามอลังการมากค่ะทุกคนแล้วบรรยากาศดีมากแหล่งช้อปปิ้งสุดฮิตยามกลางคืนนะคะเมืองเฉิงตูเที่ยวได้
สวย ก็เป็น เมือง
all day จริงค่ะตั้งแต่เช้าจนค่ำเนี่ยมีที่เที่ยวให้แบบจัดเต็มสุดและทริปนี้เฟยก็มากับ
สุด
Quality Express เราก็จะได้พักโรงแรมระดับ
นะคะ
ห้า ดาวนะคะรู้สึกประทับใจกับที่พักตลอดทริปนี้เลยค่ะ
รู้สึก
เพราะว่าสะดวกแล้วก็ดีในส่วนของร้านอาหารก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
มาก
เราจะได้ไปทานร้านระดับมิชลินแล้วก็เป็นร้านแบบต้นตำรับเสฉวนด้วยหม้อไฟหม่าล่าก็มา
ม ทริปฉัน
ตูยังไม่จบแค่นี้ติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ